สวัสดีครับทุกคน เริ่มติดลูกแล้วนะครับ ปลูกไม่ยากนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีเวลาก็ลองดู ผสมดินให้ถูกต้องแค่นั้นเอง แล้วก็รอดูว่าเขาจะเจริญเติบโตแค่ไหน มีที่น้อยก็ปลูกในกระสอบก็ได้นะครับ นี่ก็ปลูกในกระสอบ ในกระสอบ4ต้น ลงดิน4ต้น ลองดูว่าใครจะเจริญเติบโตได้ดีกว่ากัน ก็เริ่มติดแล้วนะครับ เดี๋ยวต้องคอยดูว่าจะร่วงก่อนหรือเปล่า ไม่ยากนะครับเพื่อนๆ มีที่นิดๆหน่อยๆ ไม่ต้องกว้างมากก็น่าจะทำได้ ปลูกในกระสอบก็ได้นี่ ก็พอมีหลายลูกอยู่นะ ปรุงดินให้ดี ในดินให้มี NPK ไนโตรเจน โพแทสเซียม ฟอสฟอรัส ให้เขาได้อัตราส่วนใกล้เคียงกันก็โอเคนะครับ ยังมีอีก4ต้นกำลังเจริญงอกงามเลยครับนี่ ในกระสอบนะครับ นี่ไม่ได้ในดินนะ ในกระสอบนะ เดี๋ยวจะรอดูว่าเขาเลื้อยขึ้นไปละ ต้องรอลุ้น ว่าจะออกดอกแล้วจะติดผลไหม ลูกนี้น่าจะใช้ไม่ได้ ลูกนี้เหลืองละ ไว้มาดูกันต่อไปนะครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชม เดี๋ยวถ้าเขาเจริญเติบโตแล้วจะมาอัดคลิปให้ดูใหม่นะครับ